ตาเนี่ยตกตรงเนี้ยก็จะเป็นร่องย้อยอะไรอย่างเงี้ยคอก็เริ่มแบบว่ามีย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อสุรภา ศศิภาวิชชุกรเดชนะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปีเอ่อเมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วมาดึงหน้า ดึงหางตา ดึงคอค่ะสามส่วนค่ะ เมื่อ สาม เดือนที่แล้วอะค่ะ ตัดถุงใต้ตาไป วันนี้ก็มาให้คุณหมอดูอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ตัดสินใจมาทำเนี่ย ก็เพราะว่าคุณแม่ค่ะ เป็นคนพูดเลย เขาบอกว่าโหจุ๋มแก่ชะเขามีความรู้สึกทนไม่ได้ ก็เลยโอ้โหต้องถามเพื่อนว่าทำที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในใจก็คือจะทำที่โรงพยาบาลบางมดอยู่แล้ว แล้วพอดีเพื่อนนะก็ย้ำมาอีกทีนึงว่าที่โรงพยาบาลบางมดคุณหมอธนัญชัย ก็เลยมาทำค่ะ ฉีดยาชาใต้ตาค่ะ แล้วก็เปิดแผลจากด้านในทำจากด้านในอะค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านได้ มาจากชลบุรีค่ะ ก็ขับรถกลับชลบุรีเลย สบายสบายค่ะ มาคนเดียวแล้วก็ขับกลับคนเดียว หมอเก่งมากเลยค่ะ มือเบามากๆเลยอะค่ะ คุณหมอนะคะก็คือทำแผลจากด้านใน เวลาคนอื่นมองเนี่ยเขาก็จะไม่ทราบเลยว่าไปทำมาค่ะ มองไม่เห็นเลยอะค่ะ พอหลังจากทำเสร็จคุณแม่บอกโอ้โห คุ้มชะ จุ๋มสวยเนอะ สวยขึ้นเยอะเลย มั่นใจมากเลยจากรูปที่แบบว่าถ่ายหลายๆรูปกว่าจะเลือกได้หนึ่งรูปเนี่ยก็เลือกรูปเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ พยาบาลน่ารักมาก ดูแลดีมาก อบอุ่นมาก และอาหารก็อร่อยอาหารให้ดีด้วยค่ะสำหรับตัวพี่เองเนี่ยนะคะ ถ้าเลือกทำเลือกทำที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วโรงพยาบาลบางมดนะคะ ในเรื่องศัลยกรรมก็คือมีชื่อเสียงมายาวนาน ประทับใจมากค่ะ คุณหมอใจดี คุณหมอน่ารักค่ะ มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาลบางมดแน่นอนค่ะ